สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องเอินคือเก่าพี่น้อง มาสาปลาอยู่หนองพี่น้องมื้อนี้ น้ำหลายกว่าหนองเจสะแดกพี่น้องเอ้ย สาเอา
สบายดีพี่น้อง
สองเขยลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องอันนี้บ่ได้มานำ ไข่แตก บรรยากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย นี่ วีตัวแสบ ไปดีป้าลุงไวๆ ไวๆ ไวๆ ถูไวๆ กระลอก น้ำบักหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย บ่แดด <laughs> บ่ไหลแล้ว เอาสู แดดคือออกมาบัดนี้ ขนาดมันฮอดบ่ขึ้นเทิงซ้ำ มันอู้แต่บ่อนเก่า สากันอย่างไงง่องพี่น้องเอ้ย ฮะ วาย ถืกขี้ตม วาย <laughs> อย่าเห็นมันถืกเอื้อยนี่ แดดออกมาแล้วพี่น้องจ๋า มันฮอดบ่ขึ้นเทิงซ้ำ น่ะ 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 ไกลลง ไกลลงเลย อันนี้ก็ได้ <laughs> ขี้ตมนะ
ไกล
ลง ไกลลงแล้ววินี่ ออกมาไหม ซาขึ้นมาทางเทิงวิแฮงๆ เลย มันสิรู้เลยเฮ้ย บางจานน่ะ น่ะ น่ะ สิหัว จักหน่อยก็เบิด โอ้ย แดดเพิ่นออกมาบัดนี้ แดดแล้วพี่น้องเอ้ย ตายโลดขนาดนี้ คือจะว่าครึ้ม มันบ่ไปทางนั้นซะเนาะเฮ้ย เหือย่อยเหือย่าง มันสิทะลุแล้วเฮ้ย มันทะลุแล้ว <laughs> ย่างมาแล้วไหม เอา ถูกแล้ว <coughs> ย่างมาสิตกนะ ไปอยู่ฮ่มไป โอ้ย ไหลลงเลยเฮ้ย พอบ่ได้ดอกแหงเอ้ย คันบ่ซาไปทางใหม่
เดี๋ยวสาสำนึงเลย ไปป้านขึ้นทางเทิง ป้านกับทางเทิง
ปูน้อมทั้งปู
หัวลงไปทางเลยว่ะ
พี่น้อง ซาแล้วผัดโลกหมดเก่า
เอามานำสถานลง
ไปลบคืนพี่น้องเอ้ย เกือบเบิด ได้ซาใหม่อีกครั้ง น้ำบ่ได้น้อยๆ พู้น
บกลงแล้วเถอะ ผู้พ่อ
บอกให้ซาขึ้นเทิงพุ้น เพราะมันเป็นห้องได้หวังเขาก็ซาแห้งๆ เอา สิเปลี่ยนทางซาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซาบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้ว หัวดีเด้อน้อง ปลาค่อพี่น้อง โตบักใหญ่ บ่แม่นมีตัวเดียวนี่ บ่จักเบิดหนอง
ตัวนั้นน่ะบ่ได้ เฮ้ย ปลาน่ะ
ปลาพี่น้อง ปลาขาวอีหลีว่ะ ปลาค่อยังคือขาวแท้วะ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อีเอากระต่ามาพี่ สาพันแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนข้างสาพี่น้อง มันเฮาสิเฮ็ดสองคลิปเอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสากับคลิปหนึ่ง คลิปเก็บกับคลิปหนึ่ง กำลังไหลมาเฮ้ย เออ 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 สาได้ครึ่งหนึ่งไปแล้วพี่น้อง ก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเฮ็ดสองคลิปพี่น้อง คลิปนี้สาไปแล้ว แต่ว่าคลิปต่อไปอาจสิเป็นคลิปเก็บปลาพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง ถ้าชม ถ้าลุ้นนำกัน ว่ามันสิมีปลาจักโตเนาะพี่น้องเนาะ ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บาย อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน หมดสมองสุบอน